สวัสดีค่ะ มาค่ะ คลิปนี้จะพานับเลข 80 ถึง 90 เป็นภาษาดัตช์จ้า มาเด้อ ม่วนๆ จ้า เริ่มเลยนะคะ 80 80 81 81 82 82 83 83 84 84 85 85. 86 86. 87 87. 88 88. 89 89. 90 90 เอาค่ะ นับเลขเป็นภาษาดัตช์ 80 ฮอด 90 แล้วเด้อ ม่วนๆ จ้า ฟังกันม่วนๆ นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า